ณกลางป่าเขา ที่มีแนวต้นไม้ไกลสุดลูกหูลูกตานั้น ได้มีชายหนุ่ม3คนกำลังเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆชายหนุ่มทั้ง3คนนี้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นเด็กแล้ว พวกเขานั้นไม่มีครอบครัว ไม่มีพ่อแม่ และได้มาพบกันด้วยความบังเอิญ แล้วทั้ง3คนก็ได้ร่วมสาบานกัน ว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน จนกว่าจะตายจากกันไป พวกเขาอยู่ด้วยกันมา และเผชิญชะตาชีวิตร่วมกันเสมอ ในตอนที่เป็นเด็กนั้น ทั้ง3คนก็เร่ร่อนไปเรื่อยๆ และมักจะอาศัยวัดร้างเป็นที่อยู่อาศัย จนกระทั่งเติบใหญ่ขึ้น ทั้งหมดก็ได้ตกลงกันว่าจะเดินทางท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ และคาดหวังว่าสักวันหนึ่ง คงจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม โดยชายหนุ่มทั้ง3คน มีชื่อว่าเลิก ราม และราช ชายหนุ่มที่ชื่อว่าเลิกนั้น จะเป็นคนหุนหันพลันแล่น และไม่ค่อยฟังคำของเพื่อนๆสักเท่าไหร่นัก ส่วนรามก็จะเป็นคนเฉื่อยแฉะ ไม่ค่อยขยัน หรือกระตือรือร้นอะไรเลย และราช ชายหนุ่มอีกคน เขาจะเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนๆ มีนิสัยโอบอ้อมอารี และผ่อนหนักผ่อนเบาเป็น ราชเองจะคอยไกล่เกลี่ยเมื่อมีปัญหาบาดหมางใจกัน และถึงแม้ทั้ง3คนจะมีนิสัยที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งสามมีเหมือนกันนั้น ก็คือความมีน้ำใจ นี่เรากำลังจะไปไหนกันหรือ เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ เพื่อนเอ๋ย เราอาจจะได้เจออะไรที่เราไม่เคยพบเจอเข้าก็ได้ พวกเจ้าหิวกันหรือยัง ข้ามีเนื้อย่างเหลืออยู่ เมื่อราชเอ่ยชวน ทั้งสามคนก็นั่งลงที่ริมธารน้ำแห่งหนึ่ง และกินเนื้อย่างด้วยกัน หลังจากที่กินอิ่มกันแล้ว ทั้งสามคนก็แยกย้ายกันพักผ่อน ตามโขดหินริมลำธาร เพราะเดินทางกันมานานพอสมควรแล้ว เลยทำให้ทั้งสามเผลอหลับ พร้อมๆกับที่บรรยากาศรอบข้างที่เริ่มแปลกตาไป ราชนั้นได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงฟ้าร้อง จากนั้นลมพายุแรงก็พัดวนไปทั่ว เมื่อราชเห็นบรรยากาศที่ผิดปกติ เขาเลยรีบปลุกเลิกและลาม ข้าไม่เคยเห็นอากาศแปรปรวนเช่นนี้มาก่อน ข้าเองก็เช่นกัน งั้นพวกเราไปหาที่หลบฝนหลบพายุกันก่อนเถิด แต่ไม่ทันที่ทั้งสามคนจะได้หาที่หลบฝน จู่ๆก็มีพายุแรงพัดมา จนทั้งสามคนเริ่มซวนเซทรงตัวไม่อยู่ ราชได้ตะโกนบอกให้จับมือกันไว้ พอทั้งสามจับมือกันไว้ได้แล้ว พายุก็หอบเอาร่างของทั้งสาม ลอยคว้างขึ้นไปอยู่กลางอากาศ ราชนั้นพยายามกอดรัดเพื่อนทั้งสองคนเอาไว้ และล่องลอยหมุนไปตามแรงลมส่ง ทั้งหมดต้องหลับตาลงเพราะฝุ่นผงตลบอบอวนไปทั่ว จนไม่รู้ว่าตนเองนั้นได้ลอยตามพายุไปในทิศทางใด แล้วจู่ๆร่างของพวกเขาก็หล่นตุ๊บลงในที่แห่งหนึ่ง ซึ่งที่ตรงนั้น ไม่มีพายุลมแรงอะไรเลย ทั้งหมดที่กำลังนอนนิ่งอยู่ ก็ค่อยๆลืมตามองรอบข้าง และเห็นกำแพงของเมืองเมืองหนึ่ง ที่นี่ที่ไหนกันหรือ รามได้พูดขึ้น แต่ไม่มีใครตอบเขา ส่วนราชก็ได้เดินไปสำรวจที่ด้านหน้ากำแพงเมือง และเห็นชายแก่คนหนึ่งที่นุ่งห่มชุดสีขาว นั่งอยู่ในศาลาเก่าๆเล็กๆผมที่ขาวโพลนของชายแก่คนนั้น มัดมวยไว้กลางกระหม่อม และท่าทางที่นั่งหลับตาอยู่ก็ดูน่าเคารพยำเกรง มีซอสามสายเก่าๆวางอยู่ใกล้ตัวชายแก่ด้วย พอราชเห็นแบบนั้น เขาก็รีบเดินตรงเข้าไป และเลิกกับรามก็เดินตามเขาไปด้วย เมื่อเดินไปถึง ราชได้นั่งลงและกราบลงกับพื้นดินที่หน้าศาลานั้น พร้อมทั้งชายแก่คนนั้นก็ลืมตาขึ้นมองราชด้วย ที่นี่ที่ไหนหรือขอรับ และพวกข้าเข้าไปในเมืองนี้ได้หรือไม่ เมืองนี้มีชื่อว่าเมืองหลับไหล และมีกฎในการเข้าไปในเมือง ชายแก่คนนั้นเล่าให้ฟังว่าเมืองนี้เป็นเมืองหลับไหล โดยในเมืองนั้นไม่มีเจ้าของ คงมีแต่ชาวเมืองที่หลับอยู่นานแล้ว นานๆครั้ง ทุกคนถึงจะได้ตื่นขึ้นมาสักครั้งหนึ่ง ก็ต่อเมื่อมีคนเข้าไปในเมือง แต่ทุกคนที่ได้มาเยือนที่นี่ ก็ใช่ว่าจะได้เข้าไปในเมืองทุกคน เพราะเมืองแห่งนี้กำลังต้องการเจ้าเมืองที่จะมาปกครองบ้านเมืองต่อไป เมื่อเลิกและรามได้ยินชายแก่พูด ก็หูผึ่งทันที เพราะพวกเขาอยากเป็นเจ้าเมือง ส่วนราชนั้นได้เอ่ยถามชายแก่ต่อถึงกฎที่จะได้เข้าไปในเมืองแห่งนี้ ข้าสังเกตดูแล้ว พวกเจ้าทั้งสามคนต่างก็เป็นคนมีน้ำใจ ดังนั้นข้าจะให้พวกเจ้าเข้าไปในเมืองได้ แต่เข้าไปได้ครั้งละคนเท่านั้น และการที่จะเข้าไปในเมืองได้ ต้องมีการดีดสายซอเพียงหนึ่งครั้ง และอย่าดีดสายที่ซ้ำกัน ซึ่งเลิกนั้นได้ขอเข้าเมืองเป็นคนแรก และได้ดีดสายซอสายแรก ข้าขอเข้าไปก่อน อย่างไรเสีย ถ้าข้าได้เป็นเจ้าเมือง ข้าจะไม่ลืมพวกเจ้าดอก เมื่อเสร็จสิ้นกฎเกณฑ์ขั้นตอนแล้ว เลิกก็เดินไปหยุดที่หน้าประตูเมือง ประตูเมืองก็เปิดออกอย่างง่ายดาย และผู้คนที่หลับไหลอยู่ต่างก็ลืมตาตื่นขึ้น เมื่อเลิกเดินเข้าไป ประตูเมืองก็ปิดสนิทในทันที เมื่อชาวเมืองตื่นขึ้นมาก็เห็นเลิกยืนเด่นอยู่ จึงได้นำเสลี่ยงมาและเชิญให้เลิกขึ้นไปนั่ง จากนั้นชาวเมืองก็หามเลิกเข้าสู่วังหลวง และแต่งตั้งให้เลิกเป็นเจ้าเมือง เลิกนั้นสุดแสนจะดีใจและหยิกตัวเองหลายครั้ง เพื่อให้รู้ได้ว่านี่ไม่ใช่ความฝัน เขามองเข้าไปในกระจก ก็เห็นตัวเองแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าทองคำ มีทหารและนางสนม รวมถึงคนรับใช้มากหน้าหลายตา ชายหนุ่มรู้สึกตื่นเต้นและทำตัวไม่ถูก แต่หลังจากนั้น เขาก็เริ่มการปกครองบ้านเมือง โดยยึดถือตัวเองเป็นใหญ่ และไม่ยอมฟังใครเลย ซึ่งในตอนแรกนั้น เหล่าทหารและชาวเมืองก็ให้ความยำเกรงดี แต่หลังจากที่เลิกจัดการโน่นนี่ โดยไม่ได้ถามไถ่อะไรเลย ทหารและชาวเมืองก็เริ่มเอือมระอา อีกทั้งคอยรับใช้ดูแลไปตามหน้าที่เท่านั้น พวกเจ้าเป็นอะไรไป ข้าบอกให้ทำอย่างนี้ แล้วทำอย่างนั้นทำไม กระหม่อมว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะพระองค์ ข้าบอกว่าไม่ดีก็ไม่ดีสิ อย่ามาโต้แย้งข้า เพราะข้าเป็นเจ้าเมือง เลิกเป็นเจ้าเมืองมาได้พักใหญ่ เขาก็เริ่มไม่มีความสุข เพราะพบเจอแต่คนไม่จริงใจ ชาวเมืองส่วนใหญ่ก็เกลียดชังเขา และแตกออกเป็นสองกลุ่ม คือมีกลุ่มชาวเมืองที่เกลียดชังและแสดงออกอย่างชัดเจน กับอีกกลุ่มที่เกลียดเลิกเหมือนกัน แต่ทำประจบสอพอเพื่อให้เลิกรักใคร่และชอบใจ ยิ่งนานวันเข้า เลิกก็รู้สึกไม่มีความสุข และคิดถึงรามกับราชที่รออยู่ด้านนอกเมือง แต่พอจะออกจากประตูเมืองเพื่อไปหารามและราช เขาก็ได้ยินเสียงของชายแก่คนนั้น บอกว่าถ้าออกมาแล้วจะไม่สามารถกลับไปเป็นเจ้าเมืองได้อีก เลิกเลยตัดสินใจไม่ถูก แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็ถูกชาวเมืองขับไล่ออกมา และชาวเมืองทุกคนก็หลับไหลไปอีกครั้งเมื่อประตูเมืองปิดลง ส่วนเลิกก็ออกมายืนเก้ๆกังๆอยู่ที่หน้าศาลาเล็กๆของชายแก่คนนั้น ในเสื้อผ้าชุดเดิม ใครจะเป็นคนต่อไป จงแจ้งข้ามา ข้าอยากเข้าไป ข้าอยากเป็นเจ้าเมือง รามที่ยืนอยู่นั้น รีบตะโกนบอก และรีบเดินเข้าไปดีดซอสายที่สาม เมื่อร่างของเขาหายเข้าไปในเมือง ประตูเมืองก็ปิดลงเหมือนเดิม จนทั้งเลิกและราช ได้ยินเสียงโห่ร้องต้อนรับราม จากชาวเมืองที่ตื่นขึ้น โดยเลิกนั้นยืนคอตก และเงี่ยหูฟังเสียงด้วยความเสียดาย เพราะเขานั้นเข้มงวดและไม่รับฟังใครเลย จึงทำให้เป็นเจ้าเมืองต่อไปไม่ได้ ส่วนราม เมื่อเข้าไปในตัวเมืองแล้ว เขาก็ได้รับการปฏิบัติจากชาวเมืองเหมือนกับที่ปฏิบัติกับเลิก ทุกคนตื่นเต้นดีใจที่ได้เจ้าเมืองคนใหม่ และเจ้าเมืองคนนี้ ก็ดูเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส รามได้บอกกับชาวเมือง ว่าเขาจะเป็นเจ้าเมืองที่ไม่เข้มงวดเหมือนกับเลิก ซึ่งชาวเมืองดูจะชอบใจกันมาก แต่อยู่มาไม่นานนัก ชาวเมืองก็เริ่มเห็นธาตุแท้ของราม คือเขาจะไม่กระตือรือร้นกับสิ่งใดเลย การปกครองบ้านเมือง ก็มักจะโยนให้ฝ่ายต่างๆรับไปจัดการดูแล ภายในเมืองไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะเจ้าเมืองไม่ใส่ใจอะไร นอกจากความสะดวกสบายไปวันๆของตน และสุดท้าย รามก็ถูกขับไล่ออกมา พร้อมกับประตูเมืองที่ปิดลง และชาวเมืองก็หลับไหลไปอีกครั้ง ต่อไปเป็นตาเจ้าแล้ว เพราะเจ้าเป็นคนสุดท้าย ถ้าเจ้าดีดซอที่สายซ้ำกัน เจ้าก็จะไม่ได้เข้าไป รามนั้นไม่ได้สนใจอะไรนัก เพราะในความเป็นจริง เขาไม่อยากจะเข้าไปทดลองเป็นเจ้าเมืองเลยสักนิด แต่พอเลิกและรามได้ขยันขยอ เขาเลยดีดซอสายที่สองไปอย่างมั่วๆแบบไม่ตั้งใจ แต่ก็กลับดีดถูกสายที่ยังไม่เคยดีด เมื่อราชไปปรากฏตัวอยู่ในเมือง ชาวเมืองก็เฮโลกันออกมาต้อนรับ เหล่าชาวเมืองนั้นดูจะแปลกใจกับท่าทีของราช เพราะเขาช่างแตกต่างจากสองคนก่อนหน้านี้ที่ได้เข้ามา เมื่อราชได้เข้าไปอยู่ในฐานะของเจ้าเมือง เขาก็เริ่มสอบถามความเป็นอยู่จากชาวเมือง และเรียนรู้เรื่องราวต่างๆของเมือง จากนั้นเขาก็รวบรวมชาวเมืองที่มีความรู้ความสามารถ ให้มารับผิดชอบดูแลในส่วนต่างๆ และจัดระบบเหล่าทหารเสียใหม่ การปกครองบ้านเมืองของราชนั้น แตกต่างจากเลิกและราม เพราะเขาให้ความสนใจในความคิดเห็นของชาวเมือง และกระตือรือร้นในการคิดแก้ปัญหา อีกทั้งยังให้ชาวเมืองได้ร่วมด้วยช่วยกันดูแลบ้านเมือง ราชได้รวบรวมคนเก่งที่เป็นคนดี มาปกครองบ้านเมืองเคียงคู่กับเขา และแต่งตั้งให้ชาวเมืองคนหนึ่งเป็นมหาอุปราช ซึ่งมีอำนาจรองจากเขาแต่เพียงผู้เดียว เมื่อบ้านเมืองเข้าที่เข้าทางแล้ว ราชก็บอกกับมหาอุปราชและชาวเมือง ว่าเขาจะต้องออกมาด้านนอกเมือง เพื่อไปพบกับเพื่อนและทำธุระบางอย่าง แต่ชาวเมืองได้ยับยั้งไว้เพราะไม่อยากให้เขาได้ออกมา ถ้าท่านออกไป พวกข้าก็ต้องหลับไหลอีก ได้โปรดอย่าไปเลย ไม่ต้องกลัวไป พวกเจ้าจะหลับไหลไปชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น หลังจากนั้น พวกเจ้าจะไม่ต้องหลับไหลแบบนี้อีก สัญญาก่อน ว่าท่านจะกลับมาหาพวกเรา ข้ากลับมาแน่นอน ข้าให้สัญญา ในระหว่างนี้ ขอให้พวกเจ้าจงเชื่อฟังมหาอุปราช เมื่อราชเดินทางออกจากเมือง ประตูเมืองก็ปิดลง และเลิกกับรามก็วิ่งมาหา ทั้งสองคนบอกว่าได้ยินเสียงชาวเมืองร้องห่มร้องไห้ที่ราชออกมา แสดงว่าชาวเมืองนั้นรักใคร่และยอมรับในตัวของราช ซึ่งพวกเขาเองก็สงสัย ว่าทำไมราชจึงไม่ทำหน้าที่เจ้าเมืองต่อไป ราชนั้นได้แต่ยิ้มยิ้ม และเดินไปหาชายแก่ พร้อมทั้งเอ่ยขอซอเก่าๆตัวนั้น ข้าขอซอของท่านได้หรือไม่ ได้สิ มันเป็นของเจ้าแล้ว พอราชได้ซอนั้นมา เขาก็ทำลายทิ้งเสีย แล้วชายแก่คนนั้นก็อันตรธานหายไป เลิกและรามที่ยืนมองอยู่นั้น รู้สึกดีใจที่ราชทำลายซอทิ้ง เพราะนั่นหมายความว่าราชจะได้ครองเมืองนี้ตลอดไป ทั้งสามคนหันไปดูประตูเมืองที่เปิดออก และชาวเมืองก็ตื่นจากการหลับไหล ซึ่งจะไม่มีการหลับไหลอีกต่อไป เพราะซอได้ถูกทำลายไปแล้ว เลิกและรามวิ่งเข้าไปในตัวเมือง และเดินเชิดอกอย่างภาคภูมิใจ เพราะคิดว่าตนเองนั้นเป็นเพื่อนกับเจ้าเมือง แต่กลายเป็นว่าผู้ที่เป็นเจ้าเมืองตัวจริง กลับกลายเป็นมหาอุปราชที่ราชได้แต่งตั้งไว้ ทั้งเลิกและรามรู้สึกเสียดายและเสียใจ แต่ราชกลับรู้สึกเฉยๆ แถมยังรู้สึกสุขใจ มากกว่าการที่ได้เป็นเจ้าเมืองเสียอีก อะไรกัน เจ้าเมืองต้องเป็นเองไม่ใช่หรือ ราช ช่างมันเถิด จะไปคิดมากทำไมเล่า ไปไป ไปกับข้า ข้าเห็นที่ดินสวยๆสำหรับพวกเรา เอาไว้ปักหลักอาศัยอยู่ที่นี่ แต่เลิกกับรามก็ยังรู้สึกเสียดายอยู่ดี ราชเลยบอก ว่าการที่จะเป็นเจ้าเมืองนั้นมันไม่ง่าย เพราะมีหน้าที่และความรับผิดชอบมากมายที่เราต้องแบกรับไว้ เมื่อทำดีก็มีเสียงชื่นชม แต่เมื่อทำพลาด บางครั้งก็จะมีการต่อว่า ฉะนั้นการเป็นคนธรรมดานั้นดีแล้ว เลิกและรามเมื่อได้ฟังที่ราชบอก พวกเขาก็เข้าใจและเห็นด้วย จากนั้นมา ทั้งหมดก็กลายเป็นชาวเมืองของเมืองนั้น และอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุข